ครับ สวัสดีครับ FC แฟนช่อง แฟนคลับทุกคนครับผม เอามาตามกันกับแนวทางลาวพัฒนากันวันนี้นะพี่น้อง FC ครับผม ลาวพัฒนามื้อนี้ของวันจันทร์ วันจันทร์เด้อพี่น้อง FC ครับผมวันจันทร์
ที่21
วันจันทร์ ที่ 21นะพี่น้อง FC ครับผม พฤศจิกายน 65นี่ครับคือตัวย่อพศ นะครับพี่น้อง วันจันทร์ ที่ 21 พฤศจิกายน เสาห้อยนะพี่น้อง เสาห้อย 2565นะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาลาวคักๆพี่น้องที่ ลาว แต่ที่จริงนั้นก็มีหลายน้อยหลายลาวอยู่พี่น้องพี่แต่แอด ทำเป็นคลิปตั้งแต่น้อย ลาวพัฒนาเท่านั้น เพราะว่าหลายน้อยหลายลาวอะไรกับปวดหัว เอานี่ไปเล่นกันไปจัดกันพี่น้องพี่ เอาก่อนที่ จะไป ติดตามของงวดที่ ต่อไป ก็ให้มาดูหลักฐาน นะครับผม หลักฐานย้อนหลังกันสักนิดหนึ่งนะพี่น้องพี่ เพื่อเป็นสังเกตเพื่อเป็น ควบคู่กันไปกับ เซียนพิมายนะพี่น้องพี่ครับผมเซียนพิมายมาแล้วครับผม เซียนพิมายวันนี้มาแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง FC เบิ่งตัวอย่าง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ FC วันที่ 18 ที่ผ่านมาหันลาวพัฒนาของเซียนพิมาย ตั้งชื่อให้เซียนเป็นเซียนแล้ว แตกกันในเพียงเลขวิ่งแตกทั้งบนล่าง3บน3ล่าง นะครับผม3 7บน3 9ล่างเข้าตรงๆทั้งบนทั้งล่าง นะครับพี่น้อง FC ครับผมใน FC เบิ่งคลิปก็คงจะเห็นกันนะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นแล้วก็ มาติดตามกันต่อกับเซียนพิมายนะครับพี่น้อง ถ้าใครเป็นเซียนก็จะ เข้าทุกงวด เบิ่งงวดนี้พี่น้อง FC ครับผม จะเดินต่อบ่ จะเดินต่อกันหรือไม่กับเซียนพิมายกันพี่น้อง FC ครับผม เซียนพิมาย นะครับผม เซียนพิมาย พิมายก็โคราชบ้านเองเลยพี่น้อง FC ครับผม นะครับเซียนพิมายเด้อพี่น้อง FC ครับผม อันที่เบิ่งอยู่กับทั้ง โคราชบ้านเองก็เบิ่งเอาพี่น้องที่ กับเซียนพิมาย แตกกันตรงๆทั้งบนทั้งล่างมีสำนักเดียวที่ตรงๆก็มู งวดพี่กีนี่พี่น้องแตกระเบิดเถิดเทิงเลย มาเบิ่งมื้อนี้ เซียนพิมายจะแตกบนล่างอีกบ่ เอาไปเบิ่งกันเป็นแนวทางกันพี่น้องพี่ครับผม เบิ่งเป็นแนวทางกันเด้อ บางท่านก็ดูเป็นความบันเทิงบางท่านก็ดูเป็นแนวทาง บางท่านก็ดูเป็น เอาจริงเอาจังก็มีนะพี่น้องเนาะ บ่ต้องเอาจริงเอาจังได้พี่น้องบ่ต้องซีเรียสกับลาวพัฒนา ให้ดูเป็นความบันเทิงไป นะวิ่งรูดบน วิ่ง รูดบนล่าง ครับผมวิ่งรูดบนล่างกันเด้อพี่น้อง FC ครับผม นี่ครับ วิ่งรูดบนล่าง นะครับผม วิ่งรูดบนล่าง บนล่างนะครับผม เซียนพิมายให้มาตัวไหนมาดูกันพี่น้องก็คือลมแห้งเห็นเนาะพี่น้องที่เพิ่งบบอยู่ กระดาษกระได เพิ่งบบเพิ่งบบปานทั้งได้สี มอตีแต่ปูพี่น้อง FC นอกรูนอกรอยมาเข้ารูปเข้ารอยกันอีก เซียนพิมายให้วิ่ง งวดนี้ให้วิ่ง2ตัวเหมือนเดิมพี่น้อง FC ครับผม ให้วิ่ง2ตัวก็คือ เอาเลขติดไปก่อนลืมไปพี่น้องเอาเลขติด เลขติดนะครับผมเลข ติดเลขเคียง นะครับผมเลขติดเลขเคียง มีตัวไหนบ้าง มี2มี4มี5ครับผม มี2มี4มี5เลขติดกันเด้อพี่น้อง FC ครับผมนี่คือเลขติด
ที่เขานั่งฟังแล้ว
เอาที่นี่มาเบิ่งกันพี่น้อง FC 2 4 5เลขติดนะเซียนพิมายจะจับตัวไหนมาดูกัน วิ่งกันที่นะครับผม วิ่งกันที่2 2กับ4พี่น้อง FC ครับผมตัวใหญ่เริ่มเทิมเลยพี่น้อง 2 กับ 4 เด่นที่ 2ครับผม เด่นที่ 2เด้อพี่น้อง FC เซียนพิมายงวดนี้ให้เด่นที่ 2นะครับเด่นที่ 2กัน นี่ครับ FC สีเหลืองห้อยๆ นะครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง FC ครับผม มาเบิ่งเซียนกรุงเทพจับคู่ตัวใดกันนะพี่น้อง FC ครับผม จับคู่ นะครับผม ให้มา งวดนี้เพิ่นดังแล้วเพิ่นให้หน่อยตัวพี่น้อง นะหน่อยตัวจะเข้ากันบ่มาเบิ่งกันพี่น้องที่ ให้มา2 9นะครับผม2 1นะครับ4 9นะครับผม และ4 1นี่ครับให้มา4คู่4หาง แต่บ่มีตัวเน้น ให้ท่อๆกันเบิดเพราะว่ามีแค่4คู่เท่านั้นพี่น้องส้ม อ้าวมีตัวกันด้วยนะครับพี่น้องมีตัวกันน้ำด้วยพี่น้องสิ ตัวกัน ตัวกันก็มี59 51มี2หางครับผมนี่คือตัวกัน FC จะชอบตัวกันก็จัดได้พี่น้อง FC ครับผม นี่ครับ ตัวกันนะครับพี่น้อง ตัวกันนี้2หางนะครับพี่น้อง2หาง2คู่ นี่แค่นี้พี่น้อง FC ครับผมจากเซียนพิมาย เซียนพิมายวันนี้ กับวันจันทร์ที่21พฤศจิกายน 2565ลาวพัฒนาจะพาไปกีบสาวลาวสวยๆกันได้หรือไม่หนุ่มลาวหล่อๆกันถึงฝั่งกันอีกไหม เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ไปกวดเรียบทั้งสาวลาวหนุ่มลาวกัน แตกระเบิดเถิดเทิงกันที่พี่น้องบนล่างกัน เมื่อนี้มา เบิ่งกันว่า 2 ทุ่มครึ่งจะแตกกันไหมจะขึ้นฝั่งได้ไหม ให้มา เลขติด2 4 5 2 4 5เลขติดเลขเคียงเลยพี่น้องซี่ ให้วิ่ง2กับ4เด่นที่2พี่น้อง FC จับคู่ก็มี29 21 49 41ครับผม ตัวกันมีตัวกันด้วยแล้วพี่น้อง FC ครับผมมีตัวกันด้วย กันไว้คือ59กับ51นะครับผม มาท้ามันจะร้อยมาหาว่าซั่น ให้ใจแอดดอกว่า ครับผมแคปหน้าจอเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ได้นะพี่น้องที่ครับผมโอ้ยลมแห้งลมแห้งลมแห้งพี่น้อง เพิ่งบอีกแล้ว กับลาวพัฒนา คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันเด้อพี่น้องให้ทางช่อง ติดตามข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือแนวทางรัฐบาลไทย สำนักในเด็ดๆแอดก็ไปตามมาให้พี่น้องที่ถ้า FC กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณล่วงหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง ขอให้โชคดีเจอกัน สองทุ่มครึ่ง ครับผม วันพรุ่งนี้